ในการทดสอบประเมินสมรรถภาพทางกายนะผมก็จะมีในเรื่องของการทดสอบที่เป็นแบบ general ทั่วไป และการทดสอบที่มีความ specific เจาะจงในแต่ละชนิดกีฬา ซึ่งในเหตุผลของการทดสอบนะผมก็เพื่อที่จะเป็นการคัดเลือกนักกีฬาในกรณีที่เรามีนักกีฬา 2 คนในสมรรถภาพ ที่อยู่ในเลเวลเดียวกัน เราก็จะได้คัดเลือกจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคนว่าเราควรจะเลือกคนไหนเข้าไปสู่ทีมในการแข่งขัน หรือเข้าสู่ระดับชาติต่อไป ในส่วนที่ 2 ก็คือในเรื่องของการวินิจฉัยในที่นี้ก็คือการวิเคราะห์ประเมินผลว่าในแต่ละบุคคลโปรแกรมการฝึกซ้อมแต่ละครั้งเนี่ยมันตอบโจทย์ต่อความสามารถความต้องการในเป้าหมายที่เราวางไว้ได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือเปรียบเทียบนะผมในเรื่องของเกณฑ์ช่วงวัยอายุเดียวกัน เพื่อที่จะให้ดูว่าโปรแกรมนั้นๆเนี่ยในคน 2 คนที่อยู่ในเลเวลเดียวกันเนี่ยเมื่อฝึกซ้อมร่วมกันแล้วเนี่ยคนไหนหรือว่าใครที่สามารถที่จะตอบสนองต่อโปรแกรมที่วางไว้ได้ชัดเจนกว่า ในส่วนของที่ 4 ก็คือการพยากรณ์ก็คือการคาดการณ์จากการทดสอบว่าใน ช่วงการเข้าสู่โปรแกรมการฝึกซ้อมในระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาตัวเองมากน้อยแค่ไหนเป็นการคาดการณ์คร่าวๆจากตัวเลขปัจจัยคูณกันนะครับผม ในส่วนต่อไปก็คือข้อที่ 5 เป็นข้อมูลการย้อนกลับ feedback กลับมาว่าทำไมคนนี้ถึงมีการพัฒนาได้ดีทำไมอีกคนถึงมีการพัฒนาได้น้อย หรือทำไมนักกีฬาของเราไม่สามารถพัฒนาได้เลยทำเวลาสถิติได้ไม่ดี แสดงศักยภาพในบางจังหวะได้ไม่ ดีมากเท่าที่ควรก็จะเป็นข้อมูลการย้อนกลับมาได้นะครับผมในส่วนของข้อที่ 6 ก็คือเป็นการแบ่งกลุ่ม ในที่นี้ก็คือเวลาเราฝึกนักกีฬาประเภทกลุ่มในระดับเดียวกัน หรือในกลุ่มเพศวัยอายุเดียวกัน นอกเหนือจากการแบ่งตามเพศอายุวัย เราก็จะแบ่งตามเกณฑ์ความสามารถของแต่ละบุคคลได้ เพื่อที่จะให้เกิดการออกแบบโปรแกรมที่สอดคล้องกับกลุ่มเฉพาะนั้นๆได้ใกล้เคียงหรือว่าตรงตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ในส่วนสุดท้ายก็คือเป็นแรงจูงใจ เราจะได้รู้ว่าในการฝึกซ้อมของเราเนี่ยต้นทุนของเราอยู่ตรงไหน มีความสามารถในเบื้องต้นมากน้อยแค่ไหน เข้าโปรแกรมการฝึกซ้อมแล้วมีพัฒนาการขึ้นมาในระดับไหนบ้าง เพื่อเป็นการให้กำลังใจจูงใจว่าเฮ้ยถ้าเราฝึกตามโปรแกรมนี้ความสามารถของเราจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฝึกแบบนั้นความสามารถของเราจะอยู่ในเลเวลไหนนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของเหตุผลที่เราต้องทำการทดสอบก่อนการเข้าร่วมโปรแกรมนะผมเป็น 7 เหตุผลที่เราควรระลึกไว้ว่าเราควรมีการทดสอบเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการฝึกซ้อมกีฬาของเราครับ